โสมพลัสคัดสรรส่วนผสมที่ดีที่สุดโสมเกาหลีสกัดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และรางวัลการันตีความอร่อยระดับสากล หอมน้ำผึ้งอร่อยมากจึงดื่มทุกวันบำรุงสายตาด้วยวิตามินเอ บำรุงสมองด้วยวิตามิน บี สิบสอง สูง อ้าวพี่ๆน้องๆลองดูเป็นยังไง
อร่อย
ที่ดีในพลัส
ชัดแจ่ม และดีจริง
ดื่มเลยนะส้มพลัส
ไลฟ์แบบสดชื่น
โสมพลัสอร่อยดีมีแรงสิบบาทต้องโสมพลัส
จากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กเฟรมสราวุธซึ่งทราบชื่อต่อมาคือนายสราวุธบุญประสิทธิ์อายุ สิบห้า ปีบ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ทับสี่ ตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ได้โพสต์ข้อความแฮชแท็กเตือนภัยระวังโรคจิตที่ชอบมาดมชุดชั้นในของผู้หญิงด้วยนะครับหากใครพบเห็นชายในภาพช่วยติดต่อด้วยนะครับพิกัดหลังตลาดวังโป่งช่วยแชร์ด้วยนะครับพร้อมทั้งมีการนำภาพและคลิปจากกล้องวงจรปิดซึ่งในคลิปดังกล่าวจับภาพได้ว่ามีชายโรคจิตขับรถวนไปมาเหมือนทำทีว่าจะมาถามหาซื้อของแต่แล้วก็ได้ขับรถไปจอดข้างบ้านหลังหนึ่งโดยมีพฤติกรรมคือลงไปหยิบชุดชั้นในของผู้หญิงซึ่งซักแล้วตากเอาไว้ตอนกลางคืนภายนอกบ้านมาสูดดมเป็นจังหวะเดียวกับที่ทางญาติบ้านหลังดังกล่าวที่เห็นการได้ส่งเสียงตะโกนว่ามาทำอะไรพอชายโรคจิตได้ยินเช่นนั้นจึงรีบขับรถหนีออกไปจากจุดเกิดเหตุทันทีล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางลงพื้นที่ตรวจสอบที่บ้านเลขที่ สี่เจ็ดห้า หมู่หนึ่ง ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเปิดเป็นร้านขายไก่สดโดยมีนางสาวนภัสสรอ่อนมาอายุ สามสิบสาม ปีเป็นเจ้าของบ้านและเจ้าของชุดชั้นในได้พาผู้สื่อข่าวไปดูจุดเกิดเหตุบริเวณข้างบ้านซึ่งมีราวตากเสื้อผ้าและไม้แขวนชุดชั้นในซึ่งใช้ตากตรงจุดนี้เป็นประจำโดยที่ผ่านมาไม่เคยมีเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นซึ่งก่อนเกิดเหตุตนทำการซักผ้าซักชุดชั้นในและนำมาตากไว้ข้างบ้านตามปกติเช่นทุกครั้งกระทั่งกลางดึกที่ผ่านมามีชายโรคจิตลักษณะตัวสูงใหญ่ใส่หมวกกันน็อกสีขาวเสื้อสีดำกางเกงขาสั้นขับรถจักรยานยนต์วนไปมาก่อนที่จะมาจอดข้างบ้านและก่อเหตุสูดดมกางเกงในชุดชั้นในสร้างความหวาดกลัวกับตนเองเป็นอย่างมากโชคดีที่ญาติไม่เห็นเข้าและตะโกนถามทำให้ชายโรคจิตรีบหนีไปทันทีโดยที่ไม่ได้หยิบชุดชั้นในกางเกงในติดมือไปด้วยแม้แต่ตัวเดียวซึ่งหลังเกิดเหตุตนได้เก็บชุดชั้นในทั้งหมดไปซักทำความสะอาดและคงไม่นำออกมาตากตรงนี้อีกแล้วเพราะกลัวโรคจิตจะย้อนกลับมาก่อเหตุอีกด้านนายสารวุฒิบุญประสิทธิ์อายุ สิบห้า ปีบ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ทับสี่ ตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นหลานของผู้เสียหายอาศัยอยู่บ้านตรงข้ามและติดกล้องวงจรปิดเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าช่วงเวลาประมาณตีสี่ครึ่งเห็นผู้ชายในคลิปอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี ขับรถวนไปมาก่อนที่จะเข้าไปจอดข้างบ้านและเดินเข้าไปตรงราวตากผ้าก่อนที่จะก่อเหตุดมชุดชั้นในกางเกงในซึ่งดมนานประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเป็นจังหวะเดียวกับทางญาติญาติเห็นผิดสังเกตว่าไปยืนทำไมตรงนั้นจึงตะโกนถามมีอะไรไหมครับทำให้ชายโรคจิตตกใจรีบขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไปทันทีซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นครั้งแรกในชุมชนนี้แต่ก่อนหน้าก็เคยมีลักษณะเหตุการณ์โจรโรคจิตก่อเหตุขโมยชุดชั้นในเสื้อในกางเกงในหายไปแล้วหลายตัวซึ่งตนก็ไม่แน่ใจว่าจะใช่คนก่อเหตุรายเดียวกันหรือเปล่าจึงอยากวอนให้เจ้าหน้าที่ติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านโดยเฉพาะหญิงสาวในละแวกดังกล่าว
ค่ะ
ครับลองเล่าให้ฟังหน่อยตากว่ายังไงฮะ
ตากใส่ ราวอันเนี้ยค่ะหนีบหนีบไว้
อืม
ตากตอนกลางคืน
ครับ ทีนี้ยังไง
แต่มันไม่หาย เพราะว่ามีคนทักก่อน เนี่ยไอ้นั่นมัน
เอ่อ
อยู่นั่นกันไง
ไอ้โรคจิตเนี่ยมันมายังไงฮะมันมาดมหรือว่ามาขโมยครับ
ดูจากกล้องก็เหมือนมาดมดมมาเลือกเลือก
อืม เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้น หลายครั้งไหมฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เพิ่งครั้งแรกใช่ไหม
ข้างบ้านเขาเห็นค่ะเขาก็เลยบอกว่าให้ไปดูกล้องว่ามีคนมาดู
อ๋อ อืม
เปิดกล้องดูเมื่อวานเนี่ย
ก็เลยไปเปิดดู
อ๋อ
ก็เลยรู้ว่าแต่
เห็นกันทั้งตัวมันนั่นแหละ
แต่ไม่เคยดูว่ามี
แต่ว่ามัน จำไม่ได้
กี่ครั้ง
ตัวสูงเหมือนกันนะ
อืม
สูงใหญ่แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกสีขาว
ครับ
ใส่เสื้อสีดำกางเกงขาสั้น
คิดว่าเป็นคนแถวบ้านเราไหมฮะ
น่าจะแถวนี้เพราะเขาขับรถวนอยู่แถวเนี้ยค่ะ
เคยเห็นหน้าไหมคนนี้ฮะ
ไม่
อืม
ยังไม่เห็นหน้าไม่รู้คนไหนอ่ะ
พอดูดูในกล้องวงจรปิดมันดูยากอะเนาะ
ใช่
ครับ แต่นี่กลัวไหมฮะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะ
ก็ ไม่รู้ใครอะค่ะ
อืมแต่เราก็กลัวอยู่เนาะ
เพราะจะเป็นคนแถวนี้ แต่ไม่รู้เราก็มีลูกสาว
ครับแต่เราก็กลัวอยู่เนาะ
ค่ะ
ครับหนึ่งก็กลัวเกงในหายสองก็มีโรคจิตไม่รู้มันจะทำยังไงอะไรเราใช่ไหมฮะ ครับ เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยเป็นยังไงฮะเรื่องเกงใน
อ่าคือประมาณตีสี่ครึ่งครับเหมือนเขาขับรถเข้ามาแล้ว
อืม
มาเห็นกางเกงในตรงนู้นครับ เขาก็เลยอ้อมรถเข้าไปข้างในครับก็
ครับ
ตอนแรกก็จอดครับแต่ก็ เข้าไปข้างในเขาเขาจอดครับแล้วก็ลงมา
อืม
ดมกางเกงในครับ
ครับ
เขาก็ดมได้มาสักพักประมาณนาทีถึงสองนาทีอะครับ
ครับ
แล้วก็ทางญาติเขาตะโกนเรียกครับแบบ มีอะไร
แล้วนี่ทางญาติเขาเห็นใช่ไหมครับเขาเห็นยังไงฮะ
ผิดครับ
ไอ้เจมส์ออกโทรทัศน์แล้ว
ก็คือเขา เขาเห็นคนมายืนอย่างเงี้ยเขาก็สงสัยว่าทำไมมายืนตรงนั้นนานจังเขาก็เลยออกมาดูครับ
เออ
เห็นคนยืนดมอยู่เขาเลยถามมีอะไรไปครับอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วทางนั้นเขาตกใจเขาก็รีบขึ้นรถหนีไปเลยครับ
อืมเป็นเหตุการณ์แรกใช่ไหมฮะ
มัน
ที่นี่
สำหรับที่นี่เป็นเหตุการณ์แรกครับแต่ เขาบอกมาว่ากางเกงในพวกเสื้อในหายกันเยอะเลยครับ
แถวตลาดบางโป่งเนี่ยแถวอำเภอบางโป่งเนี่ยนะ
ใช่ครับ ครับ
น่าจะเป็นคนเดียวกันไหม
อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับ
อืมแต่ก็เคยมีได้ยินข่าวเขาว่ากางเกงในเสื้อในของผู้หญิงหายบ่อยใช่ไหมฮะ
ครับ